สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าค่ะ นี่คลาสีแบบนี้นะคะ ชุดเล็ก 20 สีค่ะ 60 กิ่งนะคะ เราตัดให้สีละ 3 กิ่ง ราคา 190 บาทรวมค่าส่งนะคะ แบบนี้นะคะ สีสวยๆเลยค่ะ ส่งไปได้ทั่วไทยนะคะ รับไปแล้วก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เลยนะคะ ช่วงนี้เดือนมิถุนายนฝนเริ่มตกกันแล้วเนาะ เรามาปลูกดอกไม้กันดีกว่าค่ะนะคะ นี่สีสวยๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเลือกเป็นสีสีนะคะ ชอบแค่บางสีก็สั่งกันเข้ามาได้ค่ะ แบบนี้นะคะ สีแดงสวยแบบนี้นะคะ 25 กิ่ง ราคา 100 บาทรวมค่าส่งนะคะ ถ้าซื้อ 50 กิ่งค่ะ ราคา 160 บาทรวมค่าส่งนะคะ หรือถ้าชอบหลายๆสีก็สั่งคละสีนะคะ รวมๆสีแบบนี้แม่ค้าตัดให้สีละ 3 กิ่ง 3 กิ่งค่ะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ